ยืนหนึ่งเรื่องความแซ่บไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ สำหรับว่าที่คุณแม่คนสวย ดิวอิสราทองบริสุทธิ์ ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะควงแขนแฟนหนุ่มนักธุรกิจ เซบาสเตียนลี ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก โดยทั้งคู่ได้จัดงานปาร์ตี้ พร้อมมีเซอร์ไพรส์เพื่อประกาศข่าวดีให้กับทุกคนได้ทราบ และเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ทำเอาเพื่อนๆเฮและแสดงความยินดีกับเธอกันยกใหญ่ ในงานวันนั้นดิวได้ใส่ชุดหรูสวยงามและอลังการ จนหลายคนเข้าใจผิดว่าเธอจัดงานหมั้น แต่เธอก็ได้ออกมาชี้แจงให้ทราบแล้วว่าไม่ใช่ทั้งงานแต่งหรืองานหมั้น เป็นงานชิลๆที่นัดทุกคนมารวมกันปาร์ตี้กันสนุกๆเท่านั้น แต่แอบส่องชุดสุดหรูแบรนด์ดังที่เธอใส่ในวันนั้น ทำเอาถ้าใครรู้ราคาแล้วถึงกับอึ้งกัน เพราะว่าทั้งชุดรวมเครื่องประดับแล้วมีสองล้านไปปลายๆอย่างแน่นอน และล่าสุดดิวอิสราก็ทำเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟอีกครั้ง เพราะเธอมากับชุดคลุมท้องสุดเซ็กซี่ที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เนื่องจากเป็นชุดลายม้าลาย ซีทรูแนบเนื้อเกือบทั้งตัว เผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอว และหน้าท้องที่เริ่มจะโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ดิวโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า คุณแม่ลูกดิวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ลุคนี้เรียกได้ว่าดิวเดินรอยตามตัวแม่อย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตไปติดๆ ถอยชุดจากแบรนด์ดังราคาหลักแสน ที่ตัวแม่อย่างชมพู่เคยสวมอวดท้องโตมาแล้วในรายการ ร้องข้ามกำแพง พอคราวนี้ถึงคิวตัวลูกอย่างดิว กลายเป็นว่าที่คุณแม่บ้าง ก็ต้องจัดความปังให้สมกับที่ออกมาจากบ้าน Million of Star กันสักหน่อย เรียกได้ว่าตัวแม่ตัวลูกด้านแฟชั่นถ่ายทอดความปัง ชนิดไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามากระหน่ำไลค์ในความแซ่บของดิวอิสรากันอย่างรัวๆ ทั้งยังยกให้เธอเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่อุ้มท้องแล้วหุ่นอย่างเป๊ะปัง ไม่มีอะไรมาต้านความแซ่บของเธอได้จริงๆจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลิฟปากกันด้วยนะคะ